สื่อผู้ดีประโคมข่าวกลุ่มทุนกาตาร์จ่อปิดดีลเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดสำเร็จ สื่ออังกฤษกระพือข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมได้เปลี่ยนเจ้าของสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการในอีกไม่นานเกินรอ ภายหลังครอบครัวเกลเซอร์ ตกลงรับข้อเสนอมูลค่ามหาศาล จากทางซีค ยัสซิม บินฮามาด อัลธานี แห่งกาตาร์เรียบร้อยแล้ว ด้วยมูลค่า หกพัน ล้านปอนด์ ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแมนยูไนเต็ดประกาศหาผู้ร่วมลงทุนใหม่รวมถึงการขายสโมสรมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งก็มีกลุ่มทุนต่างๆ ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วหลายรอบ ที่ผ่านมามี สอง กลุ่มทุนที่เป็นตัวเต็งในการเทคโอเวอร์ คือซีคยัสซิม บินฮามัด อัลธานีแห่งกาตาร์ และเซอร์จิม แรดคลิฟ นักธุรกิจชาวอังกฤษ เจ้าของกิจการพลังงานแถวหน้า ที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาใกล้เคียงกันที่ราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ กระนั้นก็ไม่สามารถปิดดีลกันได้จนวันนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะซันตีข่าวว่าซีคยัสซิม เป็นฝ่ายเอาชนะเซอร์จิมได้แล้ว ในการเข้าซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดด้วยมูลค่า หกพัน ล้านปอนด์ และกระบวนการจะเสร็จสิ้นในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ เวลานี้ทางฝั่งซีคยัสซิม ซึ่งต้องการเทคโอเวอร์สโมสรมาครอบครองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นกำลังเข้าสู่ขั้นตอนท้ายๆของการตรวจสอบสถานะกับสโมสร ซึ่งอาจทำให้มีการประกาศยืนยันเรื่องเจ้าของใหม่แมนยูไนเต็ดในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้เลย นอกจากนี้หากขั้นตอนต่างๆ สามารถลุล่วงได้ด้วยดีตามกรอบเวลาที่ระบุไว้ ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เอริกเทนฮากกุนซือดัตช์ของปีศาจแดง สามารถใช้เงินช้อปปิ้งได้อย่างสนั่นหวั่นไหว ในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาว มกราคมศกหน้า แม้ในทางเดียวกันก็ยังคงคำนึงถึงกฎการใช้เงิน เอฟ เอฟ พี ด้วยเช่นกันก็ตาม ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ